สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Origin กันสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ Rydens ไม่ได้มีไกด์อะไรมาให้แนะนำนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวละครของตนเองนั่นเองว่าเล่นเกมนี้มาแล้วเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบห้าวันเนี่ยเราเติบโตไปประมาณไหนบ้างนะครับ แล้วก็ด้วยงบที่เรามีอย่างจำกัดเนี่ยคือตัวละครของ Rydens เนี่ยไม่ได้เติมเยอะนะครับ จะสามารถพัฒนาตัวละครไปได้ไกลขนาดไหน แนวทางในการเล่นจะไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็เน้นส่วนไหนเป็นหลักหรือพยายามทำของแบบไหนเป็นหลักนะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมไปพร้อมกันได้เลยสำหรับตัวละครผมเนี่ยเป็นตัวละครอาชีพนักเวทนะครับ ก็งบในการเล่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูงบก่อนเลยก็คือจะใช้งบอยู่ที่ประมาณอ่าเกือบเกือบ ยี่สิบสาม เค point rebate นะครับ แต่ว่าเติมจริงเนี่ยเติมกับร้าน Pay to Top Up เนี่ยก็จะตกที่ประมาณไม่ถึง หมื่นแปดพัน นะครับ รวมกับตอน closed beta ด้วยเนี่ยก็คือตัวละครนี้งบเต็มที่ก็คือไม่เกิน ยี่สิบ เค ก็ตีไปประมาณ สองหมื่น นั่นแหละก็ถือว่าเติมเงินในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้เติมถี่ถึงขนาดแบบเติมหนักเป็นหลักหมื่นหลักแสน เอ้ยหลักแสนขนาดนั้นเอาโอเคมาดูตัว stat กันนะครับสำหรับผมเนี่ยมาดู stat overall ก่อนนะครับ จะอยู่ที่ยืนเมืองนะครับ พลังเวทประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าพลังเวทอยู่ในระดับสูงเลยก็คืออยู่ในเกณฑ์แบบค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวละครนี้สามารถ one hit Marionette ได้นะครับ แล้วก็ Variable Cast Time เนี่ยอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือยืนเมืองนะ ไม่ได้กด buff หรือไม่ได้ทำอะไร ก็คือ status อยู่ที่ประมาณลดไล่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่า INT อยู่ที่รวมกันประมาณ หนึ่งร้อย สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ค่า DEX อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มีค่าโบนัส M Damage นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวของค่า พี วี อี อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ค่าเจาะเกราะเวทอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวของเปอร์เซ็นต์ M Attack อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตัวเปอร์เซ็นต์อื่นๆเนี่ยก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าอ่าก็ไม่ได้แบบเป็นค่าหลักที่เพื่อนๆหลายๆคนอยากทราบกันนะครับสำหรับตัวไอเทมสวมใส่นะครับ ก็แน่นอนว่าของส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ cap สิบนะครับ ไม่มีชิ้นไหนเกินบวกสิบเลยสักชิ้น ต้องเรียกว่าเหมือนจะดวงดีแต่ก็ไม่ได้ดวงดีซะทีเดียวก็คือไม่ได้มีการตีบวกหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ คือจะเน้นไปที่ balance ทั้งตัวมากกว่า คือตัวละครผมจะไม่ได้หนักแบบตีอาวุธบวกสิบห้าก่อนอะไรแบบเหมือนอาชีพอื่น เพราะว่าตัวละครนักเวทเป็นตัวละครที่ต้องเน้น balance ทั้งตัวนะครับ นี่คือ cap อาวุธนะครับ ของสวมใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากครับ ใส่ตัวของเซตแปดสิบยกเซตนะครับ เซต sprint แล้วก็แหวนพึ่งสองวงนะครับ หรือแหวนมิดเทสนะครับ ที่ช่วยลดไล่อ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวไส้ในกันก่อนนะครับ เราดูกันที่ออฟแมวเลยแล้วกันนะครับสำหรับออฟแมวเนี่ยเราใช้เป็นตัวของอาวุธนะครับออฟ magic damage ครับ ช่วงหลังๆเนี่ยนักเวทต้องการพลังเวทสูงมากนะครับ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยมีพลังพื้นฐานที่เยอะแล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ออฟแมว magic damage แทนนะครับไส้ในเป็น เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ที่เป็นพลังเวทนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ที เค แฟตด้วย อันนี้ถือว่าเป็นออฟที่ค่อนข้าง ดวงดีในระดับหนึ่งครับถึงแม้ว่าออฟแมว Magic Damage เราจะไม่ได้เลเวลสูงมากแต่ออฟไส้ในเราค่อนข้างแน่นเลย สำหรับแหวนข้างแรกนะครับจะเป็น option Magic Damage ครับเลเวลสี่เลย อันนี้ถือว่าดวงดีพอสมควรนะ แล้วก็มีออฟ M Attack เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เหลือออฟเน่านะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก แค่สองบรรทัดก็เพียงพอแล้วสำหรับการเก็บเลเวลนะครับ ส่วนอีกชิ้นนึงเนี่ยจะเป็น option Magic นะครับหรือ option ลดไล่แล้วก็ M Attack เปอร์เซ็นต์คือจากที่ผมลองมาเนี่ยคือการที่เรามี option Magic เนี่ยช่วยให้เราเนี่ยยังเก็บเลเวลได้ค่อนข้างไว อีกอย่างหนึ่งเราก็ยังไม่เลเวลเก้าสิบใช่ไหมการลดไล่ยังคงจำเป็นอยู่รวมไปถึงพวกตัวของเฟืองเนี่ยตัวไรเดนเนี่ยไม่ได้มีเฟืองลดไล่ที่เยอะ เราไม่ได้มีโคโปรเลเวลสูงดังนั้น ผมจึงตัดสินใจใช้ Magic ถามว่า Magic Damage ไม่ดีหรอ คือผมก็มีนะ Magic Damage ไหมผมมี Magic Damage เลเวลสองด้วย แต่ว่าหลังจากที่ลอง test damage แล้วลองหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่เราใช้ Off Magic เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากกว่าทั้งการล่าบอสทั้งการ พี วี พี รวมไปถึงการทำ damage ด้วย ในการทำ damage ระยะยาวนะครับคือ Magic มันค่อนข้างสบายกว่านั่นแหละ ส่วนชิ้นอื่นๆนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรหนักมากครับผ้าคลุมก็เน้น INT ไปก่อน คืองบยังไม่พอ ตอนนี้ลองทำทุกชิ้นให้เสร็จก่อนครับ เสื้อผ้าก็ใส่ Stone Skin ไปนะครับ Reduction Damage นะครับ โล่ก็ยังไม่ได้ทำเสื้อก็ใส่เป็น Shining ครับ เน้น Max เอช พี ไป ส่วนของสำคัญอื่นๆนะครับ ก็จะมีตัวของหัวนะครับ หัวเล่นเป็น Off Wisdom นะครับ Off Wisdom กับหก Dex ตรงนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ พยายามรีหา Wisdom ที่บวก INT อยู่ ก็คืออยากได้ Wisdom ที่แบบบวก เอ็ม เอ ที เค เยอะๆนะครับ แต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ช่องอื่นๆก็เน้นการ crit เป็นหลักนะครับ คือเราต้องมี C Defense ไว้ด้วยเผื่อแบบโดน critical จากศัตรูนะครับ ที่เป็นพวก snipe อะไรพวกนี้ ส่วนผ้าคลุมเนี่ยก็ไอตัวของหลังเนี่ยก็ใส่เป็น Wisdom เหมือนกันนะครับ เน้นพลังเวทแล้วก็เจาะเกราะเวท ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเป็น Off Magic ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เลย แต่ว่านักเวทเนี่ยหลักๆเลยก็คือเราไม่ได้ใช้ท่าอื่นนอกจากอ่า Gravity Field ซึ่งไม่ได้คิดเกราะฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วดังนั้น Off Mail เนี่ยพยายามเป็น Off M Attack ก็ได้ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Off Mail นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวการ์ดกันบ้างนะครับสำหรับการ์ด pool ที่ผมใช้ก็จะมีทั้งหมดหลักๆ เลยก็คือ สอง ชุดนะครับ ก็จะเป็นชุดแรกจะเป็นตัวของ Stove Card นะครับ เป็นที่ที่ผมเก็บเวลบ่อยสุดก็คือจะเป็นพวก Marionette นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกตัวของ Dark Flame ซึ่งใช้การ์ด Stove นะครับ ก็คือทำหมดแล้วสามดาว สอง ใบ ส่วนการ์ดประดับทั้ง สี่ รูเนี่ย ผมก็เลือกใช้เป็น Greatest General นะครับ Greatest General แล้วก็ Greatest General ตอนนี้คือยังไม่เต็มใบหนึ่งครับนี้ก็พยายามสะสมเงินเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อีกใบหนึ่งก็ใช้เป็นหนู สาม ดาวไปก่อนครับ เพราะว่าตัวผมจะเน้น เอ็ม เอ ที เค ทั้งตัวนะครับ ช่องหัวเนี่ยจะใช้เป็นการ์ดทาโร่นะครับ ทาโร่ม่วงก็คือ Clamp Card พูดผิดอ่าการ์ด Clamp Card ก็คือหนูม่วงนั่นเอง ใบนี้เนี่ยคือเปลี่ยนตอนช่วงประมาณเลเวลแปดสิบต้นๆ เพราะว่าการ์ดไม้แดงนะครับที่ลดไล่เนี่ยไม่ได้มี Impact ต่อพลังโจมตีละ คือมันลดไล่น้อยมาก เมื่อเทียบกับ damage ห้าสิบ ที่การ์ดหนูม่วงให้เนี่ย มันค่อนข้างเยอะมากกว่า ก็การ์ดประดับก็ใส่เป็น เดวิลลิงนะครับใส่เป็นกอบบินนะครับตัวของฟิโดล่าตัวหมาการ์ดโล่ก็ใส่เป็นตัวของมัมมี่รองเท้าโซฮีแล้วก็การ์ดเลือดนะครับปกติเลยส่วนใบที่รอเปลี่ยนก็จะมีพวกการ์ดไข่นะครับการ์ดฮิลนะแล้วก็การ์ดหนูสำรองไว้เผื่อแบบ เราต้องการไปอาชีพอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดที่สวมใส่ทีนี้การ์ดสวมใส่ในตัวละครผมเนี่ยมี Impact ต่อตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างว่าการที่ผ่านไส้ในแน่นๆมาแล้วเนี่ยบอก เอ็ม เอ ที เค เยอะขนาดไหนสำหรับการ์ดหนูเนี่ยหรือการ์ดทาโร่แบบง่ายๆเนี่ยใบเล็กๆที่แบบหาง่ายๆที่ผมชอบแนะนำให้เพื่อนๆที่แบบกำลังเล่นใหม่ไปฟาร์มหากันเองเนี่ย เอ็ม เอ ที เค ไม่น้อยนะครับการใส่เข้าไปของผมนี่คือไม่ต่ำกว่าร้อย เอ็ม เอ ที เค นะเห็นไหมเพิ่มมาต้องหนึ่งร้อยยี่สิบแปดซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆอันนี้จะมาจากตัว เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ทั้งตัวนะครับทำให้ประสิทธิภาพของการเพิ่มค่า base ด้วยการ์ดหนูเนี่ยค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันกับตัวของการ์ดโยกเยกนะครับการ์ดโยกเยกของผมนี่ก็ ค่อนข้างบวกเยอะมากเลยทีเดียวตรงนี้ก็คือใครที่อยากได้ เอ็ม เอ ที เค base เยอะๆจากการ์ด Greater General เนี่ยให้พยายามไปเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะมาจากออฟแมวรวมไปถึงพวกตัวของแฟชั่นสวมใส่ด้วยนะครับสำหรับแฟชั่นสวมใส่ผมก็ใช้เป็นแฟชั่นธรรมดานะครับคืนนี้ดวงค่อนข้างสวยนะก็ใช้ใช้เท่าที่พอมีไปก่อนนะครับ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์หนึ่งช่องนะครับกระเป๋าเป็นกระเป๋าน้องแมวนะครับอันนี้ใช้เพชรสะสมมาเป็นแมวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แมวก็ครบแล้ว แล้วก็หัวนี้ก็สุ่มกาชาได้มาเป็นตีขนาดกลางนะครับแล้วก็ ตัวต่างหูเป็นต่างหูตี demon นะครับเพราะว่าเราเก็บเลเวลกับตัว monster demon บ่อย ก็เลยต้องใช้ออฟประมาณนี้อันนี้จะเป็นตัวของ overall ฝั่งของสวมใส่นะครับต่อไปจะเป็นเฟืองนะครับสำหรับเฟืองเนี่ยผมใช้เป็น Physical Kinesis Boost นะครับอันนี้ก็ใครยังไม่มีก็ไปลองหากันดูผมก็ได้แค่เบอร์หกนี่แหละ ที่เหลือก็ใส่บ้านๆเลยครับไม่ได้มีอะไรเลยเฟืองผมค่อนข้างแย่ด้วยซ้ำ มี เอ็ม เอ ที เค ยี่สิบนะครับแล้วก็เฟืองสลับเกเวลเป็น Co-processor Activation นะครับที่จะช่วยลดร่ายทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเก็บเลเวลได้ค่อนข้างไวหลังจากที่คุณฆ่า monster หนึ่งตัวแต่ตอนนี้ถ้าใครดูก็คือจะเป็น Gravity อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า วินาทีนะครับถ้าเกิดว่าฆ่า monster ได้เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด วินาทีก็ถือว่าไวในระดับหนึ่งนะครับไวในระดับหนึ่ง ทีนี้ของดูก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมทำไมมันถึงได้แบบพลังเวทเยอะจัง เราก็จะมาดูในส่วนของตัวไส้ในฝั่งขวากันบ้างครับเริ่มกันที่ขนนกกันเลย สำหรับขนนกเนี่ยผมตัดสินใจเลือกที่จะเล่นเป็นตัวของ หาม่วงสองทองสามนะครับสาเหตุง่ายๆก็คืองบน้อยนั่นเองนะครับเราไม่ได้มีแมวเยอะหรือไม่ได้มี diamond เยอะที่จะไปแบบใส่สี่ อ่าสีทองได้ก็เลยรู้สึกว่ากับคนที่งบน้อยเนี่ยควรจะใช้เป็น สองม่วงน่าจะเหมาะกว่าซึ่งตัวของ INT แล้วก็ DEX ที่ผมใช้เนี่ยจะได้ status ค่อนข้างเยอะมากคือใส่ทั้งหมดห้าช่องเนี่ยผมแทบจะ ได้ INT กับ DEX รวมๆกันคืออย่างละยี่สิบห้า status เลยนะเห็นไหมว่าผมมีเลเวลสิบทั้งตัวเลยก็คือจะเป็น ยี่สิบห้า INT ยี่สิบห้า DEX ซึ่งช่วยให้เราเนี่ยได้ damage เยอะมากๆแล้วก็ได้ทั้งลดร่ายแล้วก็ได้ทั้งตัวของความคล่องตัวอื่นๆด้วย ส่วนตัวป้องกันเนี่ยเราเลือกที่จะใช้เป็นเซตปกตินะครับคือเซตสีทองบ้านๆเลยใส่ ทองสองบ้านๆแล้วก็ใส่ไบกับบลายเทียไปขำๆไปก่อนเพราะว่า ต้องค่อยๆทำครับยังทำไม่เสร็จ ก็คือป้องกันผมก็ใส่สบายๆไปไม่ได้คิดอะไรนะครับ สีม่วงก็ใส่ไทเน็ตบ้างใส่ทุเทียบ้างแล้วแต่สำหรับคนมีงบเนี่ยสามารถใส่เป็นพี damage เยอะๆก็ได้นะครับ แต่ผม แค่เอาที่ใส่อยู่ในปัจจุบันให้มันเสร็จเนี่ยก็ลำบากแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นในฝั่งโจมตีกันบ้างนะครับ ผมจะเน้นไปที่การเจาะเกราะแล้วก็ level set เป็นหลักนะครับคุณจะสังเกตว่าผมเล่นเป็น Might of Raven เนี่ยเลเวลสี่ เลเวลสี่ แล้วก็เลเวลสี่คือผมพยายามทำเลเวลให้มันเลเวลสี่ทั้งตัว ซึ่งตัวโบนัสที่ ขนนกได้เนี่ยมันจะไม่ทับกันกับตัวของขนนกปกติดังนั้น แถวบนกับแถวล่างเนี่ยถือว่าแยกกันนะครับ แล้วก็แถวบนกับแถวล่างเนี่ยยังไม่ได้นับ ตัวคูณเปอร์เซ็นต์โดยยกตัวอย่างผมถอดโพล่าดีให้ดู นะคุณเห็น MATK ป่ะ ข้างบนมันหายไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่กลับเข้าไปใหม่เนี่ย MATK มันจะเพิ่มครับ มันจะมาจากตัวของเซตซึ่งมันก็ไม่ได้เพิ่ม สี่ จาก สิบหก ไป ยี่สิบ แต่ว่ามันเพิ่มถึง หก เลย เพราะว่า มันได้จาก สี่ แล้วคูณกับตัวของเปอร์เซ็นต์ที่เรามีอยู่แล้วถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรามี MATK เมื่อเพิ่มมาเท่าไหร่เนี่ยมันบวกไปเลยอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตัวของขนนกเนี่ยอะไรก็ตามที่บวก MATK ไม่ว่าจะเป็น Sky Tear ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Time Tear เนี่ยตัวโบนัส MATK เปอร์เซ็นต์เราจะได้ทั้งหมดเลยทำให้ ขนนกของผมเนี่ยมี status ที่ เหมือนจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะ แต่ว่าถ้าถอดทั้งตัวนี่คือหายไปประมาณพัน MATK เลยนะ ถือว่าเยอะสุดๆเลย ต่อไปจะเป็นส่วนตัวป้องกันฝั่งรูปปั้นกันบ้างนะครับแต่รูปปั้นเนี่ยก็คือหลายๆคนเนี่ยพยายามจะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แต่สำหรับผมเนี่ยผมต้องบอกว่ารูปปั้นผมเน้นมากๆ คือ diamond ส่วนใหญ่เพชรประจำสัปดาห์หรือจากการล่าบอสเนี่ยผมจะเอามาซื้อตัวของรูปปั้นบ่อยสุดๆเลยเพราะว่า มันทำให้เราเนี่ยได้ status base ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Duel แล้วก็ Divine ซึ่งจะได้ MATK เยอะมาก แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Valkyrie Weapon ที่เป็นสีส้มด้วย อันนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ได้มาประมาณ ห้าสิบ MATK สามอย่างนี้รวมกันมองเผินๆเหมือนแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าเพิ่มจริงๆเนี่ยเพิ่มมาประมาณเกือบๆสองร้อย เกือบๆสองร้อยห้าสิบ เลย เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์คูณด้วย รวมไปถึงตัวของรูปปั้นเนี่ยจะให้ในค่าของตัวค่าเจาะเกราะค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราสามารถที่จะตีบอสด้วย skill Meteor หรือ skill ที่ไม่ใช่ Gravity ได้ดีนะครับ ส่วนตัวของสีส้มอันอื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้ปลดนะครับ เพราะว่าตั้งใจวางแผนไว้ว่า จะทำสีม่วงให้ตันก่อนทุกอันนะครับ แล้วค่อยมาเล่นสีทองอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวของรูปปั้นเนี่ยก็จะเน้นเป็นอันๆไปนะครับ เพราะว่าการที่เราเน้นเป็นอันๆเนี่ยเราจะได้โบนัสพิเศษจากการปลดล็อกเป็น attribute ด้วย เช่นเราทำ สิบห้า เลเวลเนี่ยเราก็จะได้โบนัสพิเศษอีก สองเปอร์เซ็นต์เลยรวมกับของรูปปั้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์เป็น หกเปอร์เซ็นต์ครับ ดังนั้นตัวละครผมจะมีการ boost status จากตัวรูปปั้นก็ไม่น้อยเหมือนกัน เอาล่ะต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวม้านะครับ ม้าเนี่ยก็ค่อนข้าง อ่าสัตว์ขี่เนี่ยค่อนข้างแบบเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจกันนะครับ เพราะว่า มันใช้เพชรค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมเนี่ยก็เน้นหนักมากเช่นเดียวกันเหมือนกับตัวรูปปั้นเลย ก็คือ ถ้าผมวางแผนว่าสัปดาห์ไหนจะทำตัวของสัตว์ขี่เนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ สัตว์ขี่อย่างเดียวเลย ก็คือจะเอา diamond ซื้อ มะละกอนะครับมาทำให้หมดเลย อันนี้จะเป็น status รวมกันนะครับ จะเป็นเลเวลแยกต่างหาก อันนี้ก็คือของเลเวลสัตว์ขี่ แล้วก็นิสัยก็จะเป็น status แยกต่างหากที่รวมกันอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมี MATK เพิ่มมาเนี่ย สองร้อยหกสิบหก เลย แต่ว่า สองร้อยหกสิบหก อันเนี้ยยังไม่ได้คูณตัวของเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้น เอ็ม เอ ที เค รวมจากสัตว์ขี่ของผมเนี่ย หกสิบสี่ บวก สองร้อยสอง เนี่ย ถ้ารวมๆแล้วสัตว์ขี่ของผม เอ็ม เอ ที เค เกือบๆ สี่ร้อย เลยนะ ส่วนเทคนิคในการทำ Brave กับ Active เนี่ยก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากแค่คุณโฟกัสที่ Brave กับ Active ถ้าเกิดว่ามันรวมกันแล้วมันมากกว่าเลขสีแดงก็คือจบ อย่างเช่นตอนนี้ผมมี Brave ลบสาม มี Active บวกห้าเนี่ยรวมกันคือเป็นสีเขียวบวกสองเนี่ยก็คือสามารถที่จะอัพได้เลย ถ้าเกิดว่ามันกดไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีการบวกเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรต่อนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนตัว Medal นะครับ เราเป็นนักเวทก็เล่น Medal เป็นอ่าเน้นไปที่ Wisdom นะครับ แล้วก็เน้นไปที่ตัวของ Valor นะครับ Valor จะได้ค่า base นะครับ ซึ่งอันนี้จะทำตรงกันข้ามกันกับพวกสายที่เล่นการ์ดเวทนะ ผู้ที่เล่นการ์ดเวทเนี่ยจะต้องการค่า base หรือค่า Valor เนี่ยเยอะมาก ส่วนของผมเนี่ยคือเล่นการ์ด Greatest General เราจะต้องการ Wisdom เยอะมากเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้คือผม balance ทั้งตัวแล้ว ผมก็เลยพยายามทำทั้งสองค่าพอๆกันนะครับ ให้เราเก่งทั้งเปอร์เซ็นต์แล้วก็เก่งทั้งตัว base ต้นนะครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยก็เต็มแล้วเหมือนกันนะครับ Storm Medal นะครับ แล้วก็ตัวของ Fire Medal รออัพอีกทีเลเวลเก้าสิบเอ็ดนะครับ ส่วนที่เหลือพวกค่า พี วี อี หรือพวกค่าป้องกันเนี่ยก็ค่อยๆอัพไป มีก็อัพนะครับ ไม่มีก็ไม่อัพ วิธีการหาของหลักๆเลยก็หาได้จากตัวร้าน Mystery Shop นะครับ ถ้ามันออกมาเป็นราคาถูกๆอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ยผมก็จะซื้อนะครับ เพราะว่ามันลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกมากๆ เทียบเท่าราคาที่ซื้อจากตัวของร้านเหนียนเบอรี่เลย เหนียนเบอรี่เนี่ยจะขายอยู่ที่ประมาณกล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าผมตัดสินใจซื้อจากร้านราคาเพราะว่ามันถูกกว่า แล้วก็ถูกกว่าการซื้อแยกด้วย เลยกลายเป็นว่าเนี่ยซื้อจ่ายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ diamond เนี่ยได้อย่างละสิบอันเลยถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการที่ทำของในแต่ละครั้งว่าเราจะเลือกทำของเนี่ยเราก็ต้องเน้นถูกไปด้วยให้เหมาะกับงบของเรานะครับ ต่อไปเป็นตัวของแต้มกิลนะครับ แต้มกิลเนี่ยผมก็เน้นไปที่ตัวของทุกค่านะครับอ่าเน้นทุกค่าคือข้างบนเนี่ยเต็มหมดอยู่แล้วครับ ข้างล่างก็เต็มหมดแล้ว ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นกิจกรรมกิลตลอดไม่เคยขาดหรือไม่เคยลาเนี่ยยังไงก็มีมากเกินพอนะครับ แล้วก็ค่าด้านล่างเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวของ พี วี อี เป็นหลักมากกว่า เพราะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับการตี monster เป็นหลัก ก็คือถ้าเราฟาร์มได้สบายเนี่ยเลเวลเราก็มาเอง เราก็เก่งเองครับ ส่วน พี วี อี ป้องกันแล้วก็ พี วี พี เนี่ยผมก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบไม่ได้อัพเลย ก็คือเพียงพอมีอยู่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของ พี วี พี เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำขนนกซะมากกว่า เกิดอยากได้ค่าเยอะๆเนี่ยก็เป็นขนนกกับยศแทนครับ ยศเราเป็นยศตัวของ Sun Barrier Level สองนะ ก็ค่อยๆทำไปครับ อันนี้ก็เน้นไปที่การซื้อของต่างๆ ต่อไปจะเป็นตัวของไส้ในอันสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นพวกของการฝากสมุดนะครับ ก็จะมีฝากม้า ฝากเสื้อผ้า แล้วก็ฝาก monster นะครับ เดี๋ยวให้ดูทีเดียวพร้อมกันหมดเลย อาจจะเป็นม้าก่อนม้าผมก็จะเป็นเลเวลสองนะครับ ตรงนี้ก็น้อยมาก แน่นอนละเป็นสายเติมน้อย เราไม่ได้มีงบอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ได้แค่นี้ก็บุญแล้วนะครับ ส่วนหวัดลบก็ประมาณเลเวลสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็จะได้ status ค่อนข้างเยอะเลย มีทั้ง มี damage แล้วก็มีทั้ง M Attack เปอร์เซ็นต์คือมีทั้งแบบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบโบนัสอะได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Monster Research อยู่ที่ประมาณ เลเวล สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบแย่มากก็มีการเก็บ Monster Research ทุกวันนะครับ อะไร ว่างก็ไปเก็บ อย่างช่วงนี้ก็คือได้พักหน่อยเพราะว่า เก็บเลเวลหนักมาทั้งเดือนแล้วนะครับ จากห้องมาเรียเน็ตเราก็จะได้เบรกในส่วนของตัวการทำ Research บ้าง โอเค คราวนี้เราเห็นของทั้งตัวของ Rydens ไปแล้ว ทีนี้จะสอนแนวทางในการทำของว่าเออเนี่ย ในการวางแผนในแต่ละสัปดาห์หรือการวางแผนในการทำของเนี่ย ผมเน้นอะไรเป็นหลักก่อนนะครับ หลักๆเลยนะครับตัว Rydens เนี่ยคือผมจะเน้นไปที่ตัวของออฟแมวเป็นหลักนะครับ ก็คือ ถ้าออฟแมวยังไม่ตรง ผมจะไม่ไปยุ่งอย่างอื่นเลย ผมจะเน้นไปที่ออฟแมวเป็นหลัก ซึ่งออฟแมวเนี่ยเราจะทำกันในวันจันทร์ หรือทุกๆต้นสัปดาห์ที่มีการ reset พวกหอคอย อ่า Endless Tower หรือมีการซื้อของจากร้านคะแนนอะไรพวกนี้ครับ ผมก็จะมาทำตัวของออฟแมวเป็นหลัก ตัวตีบวกเนี่ยผมจะเน้นแค่ ว่าแบบแต่ถ้าเกิดมันมีกิจกรรมแล้วมีหินแจกมาเยอะๆเนี่ยก็มีแอบแวะตีบ้าง ถ้ามันเริ่มใกล้ที่จะตีบวกติดแล้วเนี่ยผมก็จะโถม เอาเซนีมาซื้อเลย เพราะว่าเซนีเนี่ยก็คือเป็นวิธีลัดที่สุดแล้วในการทำหินตีบวก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณตี cap ไปเยอะๆเนี่ยคุณก็จะมีหินเหลือเหมือนผมเนี่ยเห็นไหมผมเหลือค่อนข้างเยอะเลย ยังไม่ได้ตีเพราะว่าเราไม่มีหินกันแตก ตอนนี้เราจะสามารถเอาหินเพชรกันแตกเนี่ยเพชรไปซื้อหินกันแตกได้ แต่ว่า เรายังไม่ได้วางแผนเป็นแบบนั้นนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือหลังจากที่ทำตัวของ ออฟแมวเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดรองมาจะเป็นพวกการ์ดนะครับสำหรับการ์ดเนี่ยผมโฟกัสไปที่ Greatest General ง่ายๆเลยก็คือมันฟาร์มได้อะ เออเราไม่อยากไปดึงบ่อยๆ คือมันดึงไปมันก็ดึงไม่ติด ผมพยายามดึงมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วอ่ะยังไม่ค่อยจะได้การ์ดสักเท่าไหร่ทั้งที่แบบ บางทีมีเงินจนแบบทะลุขึ้นไป สามสี่ แสนแล้วอ่ะก็ดึงไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะ ฟาร์มเองมากกว่านะครับ นี่ก็คือฟาร์มเองมาประมาณ แปดเก้า ใบแล้ว แล้วก็มีการแลกมาบ้างนะครับ จากตัวของร้านสิทธิ์นะครับนี่ Academy Shop ก็เก็บ สองร้อย นะครับ แลก Greatest General ค่อยๆสะสมไปครับ ก็สามารถที่จะครบได้เหมือนกัน รวมไปถึงตัวของ อาการใช้บัตรแลกนะครับ อย่างเช่นตัวของบัตรที่เราเล่นประจำวันเนี่ย อย่างตัวของ Fishing Card Fragment เนี่ย ก็สามารถที่จะแลก Greatest General ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ค่อยๆสะสมมาครับ สำหรับรองลงมาจากตัวของ ออฟเมลแล้วก็การ์ดเนี่ย ผมจะให้ความสำคัญสุดๆเลย ก็จะเป็นในเรื่องของตัว สามไส้ในนะครับ ก็จะมีขนนกรูปปั้นแล้วก็เมาส์นะครับ สามอย่าง ซึ่งสามอย่างเนี่ยผมจะเน้น เป็นสัปดาห์สัปดาห์ไป เพราะว่างบในการทำมันค่อนข้างเปลือง ถ้าคุณจะตัดสินใจทำขนนกในสัปดาห์นี้ คุณจะต้องซื้ออะไรบ้าง ก็จะมีพวกตัวของ ขนนกฝั่งโจมตีนะครับ Polar Day ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นฝั่งป้องกันเนี่ย คุณก็ต้องมาซื้อพวก อ่า Eternal Night ด้วย อันนี้ก็จะทำให้คุณได้ status สำหรับฟาร์มมอน แล้วก็ป้องกันในการสู้กับมอน แต่ส่วนใหญ่ผู้เล่นทั่วไปก็จะเน้น Polar Day เป็นหลักนั่นแหละนะครับ แล้วก็ พวกขนนกกล่องพวกนี้ก็คือถ้าเกิดว่า มันมีกล่องขนนกใหญ่เนี่ย เราก็จะซื้อเช่นเดียวกัน มันจะราคาประมาณ อ่าหกสิบกว่าๆก็ซื้อไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะ refresh ทุกวันนะครับ แล้วแต่ว่าจะ ซื้ออะไรเป็นหลัก ส่วนบางสัปดาห์เนี่ยผมก็จะโฟกัสที่รูปปั้น ถ้าสัปดาห์ไหนผมโฟกัสรูปปั้น ผมก็จะไม่ซื้อพวกขนนกนะเนี่ยสัปดาห์นี้ผมโฟกัสขนนกใช่ไหมผมก็สามารถซื้อได้ แต่ถ้าสัปดาห์ไหนผมไม่ได้ซื้อขนนกเนี่ยผมก็จะเอาปริมาณเก้าร้อยเพชรตรงนี้ครับที่ซื้อได้รายสัปดาห์เนี่ยมาไล่ซื้อพวกตัวของหาค้อนนะครับมาซื้อพวกตัวของที่อัพรูปปั้นแทนจะอยู่ที่การวางแผน เพราะว่าตัวเพชรเนี่ยมันใช้เยอะมากๆ แม้ว่าคุณจะล่าบอสหรือคุณจะได้ เอ็ม วี พี ก็ตามหรือได้จากกิจกรรมกิลก็ตามมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะอย่าลืมนะนี่เรายังไม่ได้เล่นของ rune เลยนะคือถ้าเราคิดจะเล่นพวกคอนเทนต์ rune ด้วยหรือพวกหาคอนเทนต์สัตว์ขี่ด้วยที่เป็นเลเวลหรือการแต่งออฟอะไรพวกนี้มันใช้เยอะจริงๆ เราต้องวางแผนดีๆครับอย่างผมก็จะเน้นเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปจะได้ไม่วอกแวกอย่างบางสัปดาห์เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นสัตว์ขี่ทั้งทั้งทั้งสัปดาห์เลยก็คือแบบได้เพชรมาสี่ห้าพันเพชรผมก็โถมลงตัวมะละกอหมดเลยเพราะว่ามะละกอเนี่ยมันซื้อได้ไม่อั้นนะครับในราคา diamond ยี่สิบ diamond คุณอยากจะซื้อกี่ร้อยกี่พันก็ทำได้หรือคุณจะซื้อด้วยเซนีก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวมะละกอสามารถซื้อด้วยเซนีในร้าน store ได้นะครับซื้อได้สิบ สามสิบครั้งต่อสัปดาห์ต่อวันเลยนะครับประมาณหกหมื่นเซนีอันนี้สำหรับคนที่แบบเป็นสุลต่านหรือเป็นคนที่แบบมีงบในระดับหนึ่งสามารถมาแต่งออฟได้แต่ปกติแล้วพวกที่เขางบเยอะเนี่ยเขาไม่ค่อยแต่งอ่ามะละกอธรรมดาหรอกเพราะมันแกว่งเยอะเกินมันลบห้าบวกห้าส่วนใหญ่เขาจะมาแต่งแบบสีม่วงมากกว่ามันจะเป็นลบสามบวกสิบซึ่งตรงนี้จะต้องใช้เหรียญแมวเท่านั้นนะครับในการซื้ออันนี้ก็แล้วแต่งบแต่ละคนเนาะสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการวางแผนเรื่องการเก็บเลเวลนะครับแล้วก็วางแผนเรื่องการพัฒนาตัวละครหลักๆเลยก็คือคอนเทนต์ทุกอย่างนะครับต้องเข้าร่วมทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะพยายามเก็บเลเวลไว้ด้วยคือด้วยความที่ว่าตัวละครนักเวทเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพที่เก็บเลเวลได้ได้ช้ามันเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลไวนั้นมีเวลาคุณก็ต้องพยายามเก็บเลเวลให้เยอะที่สุดนะครับและนี่ก็คือตัวละครของพี่เรเดนนะครับในงบประมาณ สองหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะได้แนวทางยังไงเนี่ยสามารถมานั่งพูดคุยกันได้ในไลฟ์สดในทุกๆวันนะครับหรือสามารถสอบถามกันมาในคอมเมนต์แฟนเพจก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ